ท้ายรอบเสาเนาะค่ะ น้องขวัญค่ะ ฟังแต่ชื่อกะฮู้แล้วเนาะ ว่าสิแพงกันซ้ำใด น้องขวัญ น้องขวัญสิฮอดกำหนดคลอดละค่ะ ตัวสุดท้ายของปีนี้เนาะค่ะที่สิคลอด ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ พี่น้องเบิ่งนม กับเส้นน้ำนมเพิ่นคือตั้งเต้าขึ้นแล้ว แต่ว่าก็อยากไปเก็บเฟี้ยงกับ กับเป็นห่วงเพิ่นคือกันค่ะ ก็เริ่มมีอาการ สะบักเริ่มย่อนลงแห้งอยู่ค่ะ จากลำตัวเพิ่นเนาะ กำลังลุ้นกันอยู่ค่ะว่า สิได้สาวสามสาวบ่ค่ะ เออ น้อง เฮากับพัฒนาสายเนื้อไว้คือเก่าเนาะค่ะในความชอบของเฮานี่ละ มักพัฒนาสายพันธุ์เนื้อ เฮาลงแบงกัดไว้เด้อค่ะ พ่อพันธุ์ของเพิ่น เป็นสายพัฒนาทับหลอดค่ะ เฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะค่ะ มาลุ้นซอยกันเด้อค่ะว่าน้องสิได้ลูกสาวหรือลูกชายเพศผู้หรือเพศเมีย ขี้อ่อนค่ะน้องขวัญหูจักคว่ำ ตัวนี้เป็นลูกโตที่สามในท้องเขาค่ะ เกิดกับเฮาอยู่กับเฮาเนาะค่ะมาตั้งแต่ต้น เป็นงัวลูกของเฮาเองคือกันค่ะ น้องขวัญ น้องขวัญ อ่า มาคอยติดตามผลงานน้องเนาะค่ะ